เท่าไหร่ครับ โอ้ยพวกที่เมาเนี่ยมันมาตีแบด ชอบมากินเบียร์อย่างเดียว
พูดลอยๆ ต้นสามลูกหนึ่งสามหก สแกนอันนี้นะ
หนึ่งสามหก
จ้ะ
นี่นิดเดียวนิดเดียว อ้วนโออยู่ รัตนะ ชิด โอ้โห หญิงแกงป่า แข็งกุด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  แจ็ค โทษนะครับนะ
ส่งสลิปในกลุ่มนะจ๊ะ
ปั๊บ ไหนอ้วนวะ ชิด ของพี่อ้วน
เอาไปแล้ว
ใครเอาไปแล้ว พี่ดูเอาไปแล้วเหรอ เอ้า
แล้วบอกให้เรามาหาของพี่ว่า
หยิบให้ครบเลยค่ะ หยิบให้ครบเลย อันนี้ลูกก็ใส่ได้ไหม ตกใจเลย เอ็กซ์ แอล เอ็กซ์ แอล ได้อยู่
เฮ้ยสวัสดีครับ ครับ
เจ สี่ลูกหนึ่งห้าแปดครับ วันนี้พอได้เหงื่อนะ
ได้อยู่
ปกติมาสายไงได้สองเกม
ได้วันนี้แฟนกับ ลูกหนีเที่ยวไงไปหาม่า
อ๋อ
สบาย
แล้วติดเชงเม้งไหมเนี่ย
ไม่ติดครับ ใช่ไหม
แต่ไม่ได้ไม่ได้ลงไอ้นี่ใช่ไหมไม่ได้ลง
อ๋อวันอาทิตย์ไม่ว่างอยู่แล้ว
กระชับมิตรโอเคครับ
ร้อยห้าสิบแปดนะครับ
ครับผม
เรียบร้อยนะครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ตลอด พี่ลุงมาเหรอ ลุงต้องนะ เอาเสื้อเหรอคะ
เสื้อ จะได้เป็นพาชู
โอเค ไม่ได้เป็นภาระเลย
เป็นแย่แบกมาแบกไปแบกมาไม่เอาสักที เราต้องมีความรับผิดชอบ
ก็
ของเรา
อะไรนะก็อยู่
ขา
ได้ก็ได้
นี่คือรองเท้าไม่ต้องเรียบร้อย
ได้เหมือนกัน
แต่เอง
คุณสุทธิพงศ์ครับ
ครับผม
ของเจ๊แกว
นี่มาดีครับ
เฮ้ยของจริง
พี่ พี่นิด
แขนกุดอะมันจะมันจะกว้าง
ไม่ได้โชว์
มันจะคล้ายๆไอ้เสื้อวิ่ง คุณอย่าลืมถามเข้าไปดีเทลว่าตรงเนี้ยมันกว้าง
เอาแขนกุดเหรอตัวโดยไม่แถมไอ้ที่ที่ ตัดมาให้ด้วย
เหมือนเนาะ ได้ได้ได้เดี๋ยวซื้อไว้
ไม่บางคนเขาชอบเหมือนกันนะบางคนเขาชอบเหมือนกันนะ
เดี๋ยวซื้อไว้สักอัน
บางคนเขาไม่ชอบลงๆเกรียนเขาชอบแบบพรมแพรมพรมแพรมหน่อย
อะไรเนี่ย นี่มา
สวัสดีครับ
สามนะ
สามนะ
เฮ้ย
เฮ้ยพี่
ดีไหม
เราลุมสามหนึ่งนะผู้ชายคนเดียวผู้หญิงสามคน
มา
เราลุมสามหนึ่ง ไม่เคยสิไม่เคยสิไม่เคยโดนผู้หญิงลุมสามหนึ่ง อ่าอยากได้รองเท้า
พี่เคย
ไม่เคยนี่อยากได้กัน
ไป เฮ้ยเพชร
พี่หมูขี่นะเนี่ย
พี่ โอ้แล้ว ฮะ เราวันนั้นจะเกิดปาฏิหาริย์